โมกออกดอกแล้ว
โอ้ส่งกลิ่นหอมนี่ปลูก
ใช้ ปุ๋ยเพียงขวดนี้ขวดเดียวนะ20 วันออกดอกเต็มเลยค่ะ วิธีง่ายๆทำให้โมกออกดอกเยอะๆแบบนี้
12 พฤศจิกายน
มาดูเลยค่ะ
7ค่ะ
โมกไม่ออกดอกมีแต่ใบ วิธีการง่ายๆตัดแต่งกิ่ง แล้วก็ลิดใบออกบ้างค่ะ เราก็ใช้ปุ๋ยสูตรเด็ดของเราสมเองค่ะ เป็นปุ๋ยน้ำชีวภาพ ขวดเดียว
รดน้ำตามค่ะ
นะ รดเสร็จแล้วรดน้ำตาม 18 วันเริ่มออกดอกแล้ว
12
พอ 20 วันดอกก็มีจำนวน
ยน
มากขึ้นแล้วก็บานส่งกลิ่นหอมสวยงามมาก เป็นไม้มงคล
บ้าน มอกไม้มง
ปลูกเอาไว้
สวยงาม
ส่งกลิ่นหอมมีดอกสีขาวค่ะ
เยอะ
ปลูกในกระถางนะ
ยังไงคะ
เราอาจจะใส่ปุ๋ยชนิดอื่นก็ได้นะคะ เช่นปุ๋ยสูตรเสมอ 16 16 16 หรือปุ๋ยคอกก็ได้ค่ะ
โอ้ยดอกเยอะขนาดนี้ค่ะ
เดือนละครั้ง นะชอบแดด ชอบน้ำ
จิกายน
ถ้าต้นมีขนาดใหญ่ขึ้นและแน่นกระถาง
ส่งกลิ่นหอมเนี่ย
รากแน่นกระถางก็ควรเปลี่ยนกระถางให้มีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ
บ้านค่ะ มอกไม้
นอกจากตัดแต่งกิ่งแล้วเราต้องใช้ปุ๋ยบำรุงมาดูวิธีทำปุ๋ยบำรุง เรามาดูวิธีทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว และวิธีทำฮอร์โมน ไข่นมเปรี้ยวนะคะนำสองชนิดนี้มาผสมกันให้เป็นขวดเดียวแล้วนำไปใช้
สอง เดี๋ยวเราจะใช้นี่เลย
โดยทำให้เจือจางแล้วนำไป
ที่สูตรเด็ด
รด
นี่อย่างเดียวไม่ต้องเยอะค่ะ
ต้นโมกและ
นะ
ต้นชวนชม
แล้วก็เขย่า ตุลา67ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วสูตรพิเศษสูตรเด็ดสูตรนี้ในขวดเดียว ดูสิ จะเป็นยังไง รอดูสิ
จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวหรือปุ๋ยน้ำชีวภาพ จากน้ำซาวข้าวค่ะ เราจะ ใช้ น้ำซาวข้าว ที่มีวิตามิน น้ำซาวข้าวธรรมดา และใช้ จุลินทรีย์ จาก นมเปรี้ยวและโยเกิร์ตนะ
น้ำซาวข้าวที่วิตามินนะ เอามาใช้ได้ค่ะ แบ่งมาใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ รดต้นพืชนี่ได้วิตามิน B และวิตามินอื่นๆอีกมากมายค่ะ
นะ นมเปรี้ยวอันนี้โอ้โห มี แบคทีเรียนะ แลคโต บาซิลลัส คาเซอิ ฮิโรตาจำนวนมากเลยค่ะ เนี่ย 8,000 ล้านตัวเลยนะ ช่วยย่อย สลายน้ำซาวข้าวได้ดีมากเลยนะ ผสมกันนะ
โยเกิร์ตนี้ก็มีแบคทีเรียย่อยสลายหลายชนิดค่ะนะต้องดูจาก ข้างขวดนี้จะบอกเลยค่ะนี่นะคะ แล้วก็อุดม ไปด้วยอะไรบ้างนี่บอกไว้เรียบร้อยเลยนะ นี่ค่ะ เนี่ยมีวิตามิน โอ้มีแคลเซียมด้วยมีใยอาหารธาตุเหล็กก็มีนะ ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้น้ำซาวข้าว นะกับน้ำตาล นะ วันนี้เราเพิ่มเข้าไปค่ะเปลือกไข่ แล้วก็เปลือกไข่บดละเอียดแล้วก็แคลเซียมนี่แคลเซียมนี่นะใส่เข้าไปด้วยนะ2 เม็ดนะ แล้วเราก็เพิ่มจุลินทรีย์นี่นะที่เราผสม นะวาง นี่นะคะนะ โยเกิร์ต <laughs> กับ นมเปรี้ยวนะ แล้วเพิ่มอะไรอีกนี่น้ำซาวข้าวอันนี้มีแต่คาร์โบไฮเดรตนะ อันนี้เป็นน้ำซาวข้าวที่มีวิตามิน นะหลายชนิดเลยค่ะนะแล้วก็มีแร่ธาตุเป็นอาหารเสริมด้วยค่ะ นะเราก็เพิ่มนะซอสปรุงรสนะ ซอสปรุงรสนี้ก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะก็คือเพิ่มไนโตรเจนให้ด้วยค่ะนะอันนี้เพิ่มแคลเซียมนะ แล้วก็ ยังมีโพแทสเซียมฟอสฟอรัส นะที่อยู่ในวิตามินอยู่ในอาหาร น้ำซาวข้าวที่วิตามินนี่อีกค่ะในนี้ด้วยค่ะนะ มีทั้งธาตุอาหาร หลักและธาตุอาหารรองนะ เดี๋ยวเราบดเปลือกไข่ กับ นะแคลเซียมนะเข้าด้วยกันนะให้ละเอียดนะ เราก็จะใส่ เปลือกไข่นะ แล้วก็ แคลเซียมลงไปเลยค่ะตาลมูลาดค่ะนะ นี่นะคะ เป็นอาหารนะเป็นอาหารให้กับ จุลินทรีย์ค่ะนะ อันนี้ก็เป็นจุลินทรีย์นะคะ เราจะช่วยย่อยนะย่อยน้ำตาล อันนี้ก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตผสมอยู่ค่ะนะ ใส่ไปได้เลยค่ะ หมักเอาไว้7 วันนะ เวลาจะใช้ก็ทำให้เจือจางก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ น้ำซาวข้าวนะ อันนี้มีคาร์โบไฮเดรต นะคาร์โบไฮเดรตก็จะสลายเป็นน้ำตาล แล้วจุลินทรีย์ก็จะมาย่อยอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ก็เป็นน้ำซาวข้าว แบบที่มี วิตามิน B เยอะเลย แล้วก็ มีพวก แร่ธาตุนะอีกหลายชนิดเลยค่ะ นะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาขวดแล้วเขย่าเก็บไว้ในที่ร่มอย่าให้ถูกแสงแดดค่ะ7 วันนะ เราก็นำมาใช้ได้ค่ะ ปุ๋ย หมักนะคะ หรือปุ๋ยน้ำชีวภาพค่ะ จากน้ำซาวข้าว
วันนี้เราจะมาทำ
ฮอร์โมนอะไร
ฮอร์โมนไข่
ค่ะ
ใส่นมเปรี้ยว ไข่ไก่กากน้ำตาล
แล้วมีอะไร
ผงชูรส
แล้วมี
แล้วก็
เปลือก
ไข่เป็ด
ฮอร์โมนไข่คือการเอาไข่สดผสมกับนมเปรี้ยว แล้วก็น้ำตาล เพื่อให้จุลินทรีย์ภายในนมเปรี้ยวสามารถย่อยสลายอาหารในไข่ไก่ได้ และทำให้พืชสามารถดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้ง่าย ในนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตยังประกอบ ไป ด้วยนมโคนมพร่องมันเนย น้ำผลไม้และวิตามินต่างๆ ควบคุมความเป็นกรดได้ จุลินทรีย์ ในนมเปรี้ยวคือจุลินทรีย์แลคโต บาซิลลัส บัลแกริคัส และจุลินทรีย์สเตรปโตคอคคัส เทอร์โมฟิลัส ในนมเปรี้ยวยังมีแร่ธาตุแคลเซียม ซึ่งเป็นอาหารรองของพืช แคลเซียมเป็นส่วนสำคัญต่อโครงสร้างของพืช ช่วยในการแบ่งเซลล์ ช่วยในการผสมเกสรช่วยในการงอกของ เมล็ด ช่วยในการปรับสมดุลทั้งกรดและเบสของพืช และช่วยในการลำเลียงอาหาร
เริ่มทำฮอร์โมนไข่นมเปรี้ยวกันเลย เอาเทเลยค่ะ เทไข่ลงไป1 ฟองไข่ไก่ น้ำตาลกากน้ำตาล3 ช้อนค่ะ
กากน้ำตาล
กากน้ำตาลหรือโมลาดนะ จะใช้น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะนะ ผงชูรสค่ะ นะ1 ช้อนเปลือกไข่เลย ลงไปค่ะ ยาวเลย
ฮอร์โมนไข่ ช่วยบำรุงดินให้อุดมสมบูรณ์ ออกดอกออกผล เร่งผลผลิตได้รวดเร็ว ยิ่งขึ้นนิยมใช้บำรุงพืชควบคู่กับปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักและปุ๋ยเคมี
นี่กันแสงได้ค่ะ แล้วเก็บเอาไว้7 วันใครมาใช้ก็ผสมน้ำบำรุงพืชนะเร่งดอกเร่งผลนะให้ออกดอกดกแข็งแรง
ไข่นมเปรี้ยว
เราทำมาแล้วกี่วัน
เราทำมาแล้ว20 วัน
ฮอร์โมนที่ได้เมื่อดมกลิ่นกลิ่นจะเหมือนโยเกิร์ตหรือนมเปรี้ยว แต่กลิ่นจะแรงกว่าหน่อย ถ้ากลิ่นเหม็นเน่าแสดงว่าเสีย
เปิด เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวแบบเทอร์โมเลยเนี่ยที่เราทำเอาไว้เนี่ย เนี่ยนะ ครบ7 วันแล้วค่ะนะ เราก็มาเพิ่มพลังนะ ใส่ น้ำหมัก นะจากน้ำซาวข้าวเพิ่มลงไป นะเพิ่มพลังมากเลยค่ะนะ ก็เขย่าค่ะ การเพิ่มพลัง ฮอร์โมนไข่นมเปรี้ยวนะ แล้วก็ผสมฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนะ สูตรเข้มข้นเทอร์โบเลยนะพลังเยอะมากค่ะเนี่ยประโยชน์มากเลยนะน้ำซาวข้าวค่ะนะ เดี๋ยวเราจะใช้ สูตรเด็ดผสมนะผสมลงไปเลยนะ นี่สูตรเด็ด นี่อย่างเดียวไม่ต้องเยอะค่ะ นะแล้วก็เขย่านะแล้วเดี๋ยวไป ใช้กับ ต้น ดูชวนชมต้นนี้สิ ใบร่วงหมดเลย มาดูสินะสูตรเด็ดสูตรนี้ขวดเดียว ดูสิจะเป็นยังไง19 ตุลาคม 67นะ สูตรเด็ดสูตรนี้ขวดเดียว ดูสิจะเป็นยังไง รอดูสิ เดี๋ยวดอกจะเต็ม พึบหรือเปล่าคะ นี่ลดเข้าไปเลยค่ะ นะใช้แบบเจือจางเลยนะคะผสมกับน้ำซาวข้าว ลดราดไปเลยค่ะลดน้ำตามเลยนะคะ ชวนชม หลังจากใส่ปุ๋ยเข้าไปโอ้ยใบออกเยอะแยะเลยค่ะ นี่ก็10 พย 67นะดูดอก ชวนชมสิมาแอบอยู่ตรงนี้เอง นี่ค่ะ นะ2 พย 67มาดูชวนชมค่ะ นี่ค่ะ ดอกยังเพิ่งจะออกมาค่ะนะ ใบเยอะ มากเลยใส่รด ให้น้ำมากเกินนะเขาบอกว่า7 วันค่อยรดน้ำครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ ค่ะ หลังจากใส่ปุ๋ยสูตรเด็ดลงไปนะ นี่ค่ะดอกเริ่มมีแล้วค่ะ ใช้กับต้นโมกหน่อยค่ะแต่ว่าเราต้องตัดแต่งกิ่งโมกค่ะนะ เดี๋ยวจะได้ออกดอกเยอะๆค่ะ ตัดแต่งกิ่งโมกหน่อยนะ ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วเราก็ ใช้สูตรพิเศษเลยค่ะ โอ้โห ตัดแต่งกิ่งหรือยังเสร็จหรือยังคะมาดู19 ตุลา 67ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วสูตรพิเศษสูตรเด็ดสูตรนี้ในขวดเดียว นะ สุดยอดเลยนะ รดน้ำตามค่ะ เดี๋ยวรอดูอีกหน่อยนะคะ 10 พย 67 นะ หลังจากใส่ปุ๋ยเป็นไงดูสิ โอ้ย โมกดอกเยอะแยะเลย <laughs> ออกดอกเพียบเลยค่ะ ค่ะ โมกในกระถางค่ะ ปักชำ เอากิ่งปักชำในน้ำแล้วงอกรากมาปลูกในกระถาง อุ้ย ตัดแต่งกิ่งแล้วใส่ปุ๋ยสูตรเด็ดลงไป ดอกเยอะแยะเลยค่ะ สวยๆ ทั้งนั้น หอมๆ ด้วย 11 พย 67 ค่ะ นี่ค่ะ ปุ๋ยสูตรพิเศษสูตรนี้ ดูสิ โมกในกระถาง ดูสิ โอ้ย ดอกเยอะขนาดนี้ค่ะ นี่ค่ะ เต็มต้นเลย ต้นใหญ่ๆ ยังไม่มีดอกเลย ต้นเล็กๆ แบบนี้ดอกเยอะมากเลย ปลูกในกระถางดีกว่าค่ะ 12 พฤศจิกายน 67 ค่ะ โอ้โห ส่งกลิ่นหอมเนี่ย ปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ โมกไม้มงคล สวยงามนะ ออกดอกเยอะเลยนะ ทำยังไงคะนะ อู้ ใส่ปุ๋ยสูตรเด็ดเลยค่ะ
โมกไม้มงคล เสริมสิริมงคล ให้โชคลาภร่มเย็นเป็นสุข ป้องกันอันตราย ไม่ให้เข้ามาสู่ในบ้านเรือนของเรา ปลูกกันนะคะ ปลูกโมก ไม่ยากค่ะ ดูแลง่าย ส่งกลิ่นหอม ปลูกไว้หน้าบ้านได้ค่ะ ต้นนี้ที่เรานำกิ่งจากต้นแม่มาปักชำในน้ำแล้วงอกราก แล้วเราก็นำลงปลูกในกระถาง